ตรงนี้ก็งบบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่าวนองเฮ็ดกระชังตรงนี้ เลี้ยงกบนี่บ่ดนพี่น้อง อยู่ประมาณ 3 เดือนถึง 2 เดือนเฮาก็ได้ขายแล้ว เพราะว่ากบเป็นกบแรกเนาะครับพี่น้องเนาะ อยากเลี้ยงก็ลองเลี้ยงเลยพี่น้อง เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้ากบเลี้ยงแล้วก็ใหญ่ไวนะครับเนาะ เลี้ยงกบบ่อดินบ่ยากเลยครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายๆ ได้ขายไวนะครับเนาะ เลี้ยงง่ายขายไวครับพี่น้องกบนี่ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งกบครับผม เพราะว่าเฮาเอากบน้อยลงไปปล่อยแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งครับผมว่าเพิ่นจะอยู่จั่งใด มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องนี่ครับผม เฮาจะมาเฮ็ดสแลนมุงให้เพิ่นเนาะครับเนาะ เฮ็ดหลังคาให้เพิ่นนำแหน่ กันแดดเนาะครับเนาะ นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ้นครับ เพิ่นอยู่ข้างแซวๆ เลยครับเด้อพุ้น เปิดพี่น้องพุ้น บ่าวนองเอามาลงนี่เบิดเลย อยู่นำกันเบิดเลยครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาให้อาหารเพิ่นนำแหน่เนาะครับเนาะ กบเล็ก นี่เฮาก็จะให้อาหารเพิ่น หว่าน หว่านไปเลยพี่น้อง หว่านทั่วๆ ไปเลยนะครับเนาะ เพิ่นก็จะนั่งอยู่นำข้างฝั่งเพิ่นนะครับเด้อ นี่ อู้ ลงมากินแซวๆ แล้วครับผม เวลานั้นเฮาก็จั่งจะได้มาคัดแยกอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ เบิ่งครับ เต้นแซวๆ เลย ก็จะได้มาคัดแยกตัวใหญ่อีกเทื่อหนึ่งครับผม เพื่อเฮาจะได้ให้เพิ่นแยกออกจากกันอีกเทื่อหนึ่งครับผม สิมีรุ่นใหญ่รุ่นน้อยนะครับเนาะ รุ่นใหญ่ก็สิใหญ่แฮงครับ เวลานั้นเพิ่นก็จะมา รุ่นตัวใหญ่จะมากินตัวน้อยนะครับเนาะ เฮาก็คอยเบิ่งนำ เพราะว่าบ่าวนองก็จะเฮ็ดเป็นบ่อนี่เป็นบ่อส่ำให้เพิ่นอนุบาลเพิ่นไว้ก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮา อันแรกเฮาสิใส่ในถังครับผม ในกล่องเนาะครับเนาะ กล่องพลาสติกตัวนั้นก็คือตอนเพิ่นเป็นฮวก ช่วงนี้เพิ่นใหญ่แล้ว เฮามาปล่อยไว้นี่เลย เฮาก็ต้องมาคัดแยกอีกเทื่อหนึ่งครับผม ตัวใดใหญ่กว่าหมู่แฮง เฮาก็ต้องคัดแยกออก เพราะว่าเพิ่นจะมีอยู่แล้วครับพี่น้อง เฮาแนมเบิ่งเฮาจะฮู้เลยว่าเพิ่นสิใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่แฮง เฮาก็ต้องแยกไปอีกบ่อหนึ่ง เพื่อเฮาจะได้แยกออกจากกัน บ่ซั้นบ่ได้ครับพี่น้อง กบเฮาต้องมาแยกอยู่ประมาณสามไซส์ เนาะครับเนาะ เฮาต้องมาแยกกบออกอยู่สามไซส์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เพิ่นกินอาหารแซวๆ เลย นี่ จะมีรุ่นน้อย รุ่นน้อยๆ ก็มี รุ่นเป็นฮวกก็มีครับผม รุ่นฮวกจะยังบ่ค่อยหลายครับ เป็นลูกอ๊อดเพิ่นเนาะครับเนาะ ตรงนี้บ่าวนองก็จะเฮ็ดสแลน นี่ครับ มุงกางบังแดดให้เพิ่นเนาะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเพิ่นโตใหญ่แล้วนี่เพิ่นจะร้อนเนาะครับเนาะ อากาศร้อน เดี๋ยวเพิ่นจะตายได้เนาะครับเนาะ เฮาต้องมาเฮ็ดสแลนมุงให้เพิ่นอยู่นำแหน่ รุ่นน้อยๆ นี่บ่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมเบิ่ง กบหลายแฮงครับผม สั่วเพิ่นสิใหญ่เนาะ ตรงนี้กบอยู่ในนี่ประมาณ 2,000 กว่าโตพุ้นแหละครับ เพราะว่าเฮาจะเอามาส่ำอนุบาลไว้ก่อน ตรงนี้เฮาก็ค่อยให้เพิ่นใหญ่แล้ว เฮาก็ค่อยคัดแยกไปไว้อีกสองบ่อนะครับเนาะ กบเฮาสิเฮ็ดเป็นอยู่สามรุ่นครับ รุ่นสุดท้ายสิปล่อยไว้นี่เลยครับพี่น้อง อยู่แก่ๆ ฝั่งพุ้นก็แฮ่งตะหลายเด้อครับเด้อ นี่ เลี้ยงบ่ยากครับพี่น้อง อาหารกะง่ายๆ เป็นอาหารเม็ดเล็กเนาะครับเนาะ นี่ อาหารกบเม็ดน้อย นี่แหละ หาหม่องอาศัยให้เพิ่น เพิ่นก็จะง่อยตามผักตบ นี่ครับ โอ้ เป็นตาเบิ่งแฮงครับพี่น้อง เพิ่นก็จะลงมากินอาหารข้างบ่อเฮา ตรงนี้ก็งบบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่าวนองเฮ็ดกระชังตรงนี้ เป็นกระชัง หม่องนี้จะเลี้ยงกบช่วงนั้นเนาะครับเนาะ เลี้ยงกบในนาข้าวครับ บ่าวนองก็จะเอาข้าวมาดำใส่พี่น้อง ตรงนี้จะเอาข้าวมาดำใส่ กบเพิ่งได้ประมาณ 4 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ 4 วัน แต่ว่าเฮาเอามาปล่อยนี่ นี่ครับ มื้อที่ 4 นะครับเนาะ บ่าวนองเอามาปล่อย เฮาซื้อมา เฮาก็เอามาเพาะไว้ก่อน ให้เพิ่นออกขาเบิด เฮาก็มาปล่อยลง นี่ครับ ปล่อยลงตรงนี้เลย เฮาก็จะเอามาปล่อยไว้ในนี้เลยครับพี่น้อง ให้เพิ่นออกขาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ย้ายบ่อ นี่บ่าวนองย้ายบ่อมาเรียบร้อยแล้ว พุ้นครับ เพิ่นอยู่นำข้างฝั่งสาน แซวๆ อยู่ ยังน้อยแฮงครับพี่น้อง ยังโตน้อยเนาะ นี่เบิ่งรุ่นนี้โตน้อย ให้เพิ่นมาอยู่บ่อดินครับ บาดมันสิได้ใหญ่ไว เฮาอนุบาลจากน้อยๆ ไว้ เวลาเฮาก็จั่งจะได้มาคัดแยกอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาคัดแยกอีกเทื่อหนึ่ง เบิ่งเพิ่นพากันกินแซวๆ อุ้ย กบน้อยนี่เป็นตาเบิ่งแฮงพี่น้อง อยู่ใต้กระเบื้องนี่ก็หลายเด้อครับเด้อ บ่าวนองเฮ็ดกระเบื้องใส่ไว้ให้เพิ่นมีฮ่มอาศัย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง น้อยๆ อยู่นี่ครับ นั่งอยู่นำฮิมฝั่งแซวเลย เฮาก็ต้องเอามาให้อาหารเพิ่นนำ นี่ข้างฝั่งๆ พี่น้อง โหยๆ ลงไปเลย เพราะว่าเพิ่นจะแนมบ่เห็น โซนทางพุ้นคือกันครับ โซนทางพุ้นหลายเด้อพี่น้องเด้อ หลายบ่น้อยเลย เต็มอยู่ครับ เดี๋ยวจะได้มาเฮ็ดสแลนมุงให้เพิ่น มุงให้กบเล็ก โอ้ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นโดดลงไปในน้ำแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็จะพากันลงไปกิน ลอยอยู่ไม้ก็แซวพี่น้อง นี่ครับ แสงแดดออกอ่อนๆ แล้ว เฮาก็จะได้มาเฮ็ดสแลนมุงให้เพิ่น พอได้ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนแหน่ กันแดดเนาะครับเนาะ นี่ครับผม บ่าวนองก็จั่งจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง เลี้ยงกบบ่อดินนะครับเนาะ เบิ่ง ความกว้างของตรงนี้ก็คือฝั่งทางนั้นประมาณ 2 เมตรเด้อพี่น้อง เพราะว่ากระชังตัวนี้อยู่ประมาณ 3 คูณ 4 พี่น้อง กระชังหน่วยนี้เนาะครับเนาะ ใหญ่กว่าหมู่ เพราะว่ากระชังตัวนี้สิใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง เบิ่งเลย ให้เฮาก็หว่านไว้ข้างบนนำแหน่ นี่ครับ เพิ่นก็สิพากันกินแซวๆ ข้างๆ แนมเบิ่งไปฝั่งพุ้นพี่น้อง หลายแฮงเลยครับเด้อ กบน้อยเฮา แต่ว่าช่วงนี้เฮาลงไปบ่ทันได้ ยังน้อยแฮง เดี๋ยวเฮาจะไปเหยียบเพิ่นเนาะครับเนาะ ข้างล่างน้อยๆ นี่ก็จะเป็นฮวก เวลาเพิ่นออกขาแล้ว นี่ครับ จะเป็นลูกกบ ที่นั่งอยู่ข้างๆ โอ้ เป็นตาเบิ่งแฮงเด้อพี่น้อง สุดฝั่งเลยครับ บ่าวนองซื้อมาอยู่ 500 เงินครับพี่น้อง ได้ 2 โลกว่าครับผม 2 โลครึ่งนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ได้ 2 โลครึ่ง โลละ 200 นี่เฮาก็เอามา เฮาจะมาซื้อฮวกเพิ่นจะได้ดีกว่า เวลาเฮาก็จะเอามาขยายแล้วก็เอามาเฮ็ดเอาเองเนาะครับเนาะ เฮามาแยกเอง ซื้อลูกฮวกมานี่ก็อยู่ประมาณ 2 มื้อเพิ่นก็จะออกขาแล้วพี่น้อง ออกขา นี่ก็คือมื้อที่ 3 มานี่ออกเกือบฟูโตครับพี่น้อง ออกเกือบเบิดเนาะ นี่มื้อที่ 4 ครับ นี่บ่าวนองเอามาเฮ็ด 4 วัน แล้วก็เอามาปล่อยลงนี่เลย เอามาปล่อยลงหม่องเฮาอันพักเพิ่นไว้ ตรงนี้ก็จะเฮ็ดหม่องให้เพิ่นเข้ามาอาศัยนำแหน่ครับ พอได้มีฮ่มให้เพิ่นมาพากันมาเล่นอยู่กระเบื้องครับพี่น้อง กระเบื้อง แล้วก็เอาแหนแดงมาใส่ ข้างล่างนี่ก็จะเฮ็ดเป็นฮ่ม ให้พอได้เพิ่นได้มาอาศัยฮ่มนำ ก็เอาแหนแดงปล่อยลงไปนำครับผม ตรงนี้เนาะ เลี้ยงไว้ก็นี่แหละพี่น้อง ก็พอได้เบิ่งได้แยง เหลือกินเฮาก็จะได้ขายนะครับเนาะ เลี้ยงกบนี่บ่ดนพี่น้อง อยู่ประมาณ 3 เดือนถึง 2 เดือนเฮาก็ได้ขายแล้ว เพราะว่ากบเป็นกบแรกเนาะครับพี่น้องเนาะ เฮาเริ่มเลี้ยงเลย ถ้าเลี้ยงกบช่วงนี้ กบสิใหญ่ไวครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องไปเลี้ยงช่วงอีกดำนาหรือสิอันนี้ก็ อู้ เลี้ยงยากครับพี่น้อง เพิ่นก็จะหล้าไปแหน่ละเนาะ บาดเฮาก็จะเลี้ยงกบได้แค่ประมาณเดือนกว่า หน้าหนาวสิพี่น้อง ฮอดหน้าหนาวนี่ก็เลี้ยงกบบ่ได้แล้ว เพราะว่าเลี้ยงกบหน้าหนาวนี่ กบเฮาจะบ่ใหญ่ เป็นหยังคือบ่ใหญ่ติ เพราะว่าเพิ่นจะเข้าไงพี่น้อง เพิ่นจะบ่ออกมากินอาหาร ถ้าลมหนาวๆนี่เพิ่นก็จะเริ่มหาไงอยู่ สิใหญ่หรือสิน้อยก็ซ่างครับ กบเฮาเพิ่นก็ต้องหาไงอยู่ เพราะว่าเป็นสัญชาตญาณของเพิ่นเนาะ เลี้ยงกบ ถึงเป็นกบเลี้ยงก็ซ่างพี่น้อง ถ้าฮอดฤดู กะว่าเฮาจะเลี้ยงอยู่ประมาณอีกเดือนกว่าจะไปฮอดหน้าหนาวนี่ก็คือเฮาเลี้ยงบ่ได้แล้ว เพราะว่ากบเพิ่นเลี้ยงได้ก็จริง แต่ว่าเพิ่นจะบ่ใหญ่ จะบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เฮาจะไปฮอดหน้าฝนอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นจั่งจะออกมากินอาหารมัน เพิ่นก็จะมีเวลาเข้าไงของเพิ่นคือกันครับ บ่ว่าแต่เลี้ยงหยังเฮาก็ต้องศึกษาเบิ่งนำ ถ้าเฮาเลี้ยงช่วงนี้ดีที่สุดครับพี่น้อง กบเฮาจะใหญ่ไว นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆ นี่เห็นบ่ เพิ่นกำลังขึ้นมากินอาหาร แล้วก็อยู่ในบ่อดินนี่ครับ บ่อดินนี่เป็นหม่องที่กบเฮาสิได้ใหญ่ไว เลี้ยงกบบ่อดินเนาะครับเนาะ เลี้ยงบ่อปูนบ่อหยังก็แล้วแต่พี่น้อง เพราะว่าแต่ละพื้นที่สิบ่คือกันเนาะ เฮาเลี้ยงบ่อดินก็ดี บ่อปูนก็ดี เพราะว่าแล้วตั้งแต่พื้นที่เฮาเนาะครับเนาะ เฮาก็จะเลี้ยงต่างกัน เลี้ยงบ่อดินนี่ก็จะเลี้ยงอีกแบบหนึ่ง เลี้ยงบ่อปูนก็เลี้ยงอีกแบบหนึ่งเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือเฮาอยากเอาหยังมาปลูกใส่ข้างเพิ่นนี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่าวนองก็มีต้นกล้วย ก็พอได้เป็นอาศัยร่มเงาให้เพิ่นนำแหน่ เอาแหนแดงมาใส่ พอได้เพิ่นกินเป็นอาหาร นี่ครับ เฮาก็ให้อาหารเม็ดเล็กเนาะ เริ่มแรกก็มาให้เช้าแลง เฮาก็หว่านไปเลย เวลานั้นเดี๋ยวเพิ่นหิวเพิ่นจะมากินเอง เต้นแซวๆ เด้อพี่น้องเด้อ แค่ 4 มื้อเด้อครับเด้อนี่ 4 วัน กบเฮาสวยงามแล้ว ตัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะไปเฮ็ดสแลนครับผม เฮ็ดหม่องกันแดดให้เพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้โห เต้นแซวๆ เลยครับ นั่งอยู่ขอนแฮงแต่เต็มเลย พุ้นครับพี่น้อง อยู่มุมฝั่งพุ้น พุ้นครับพี่น้องเบิ่ง อยู่มุมฝั่งทางนั้นเนาะครับเนาะ พุ้น แฮงแต่นั่งจะคอจะแคอยู่ เพิ่นนั่งกิน อยู่หั่นจุ่มนั่นก็อยู่ประมาณเกือบ 20 กว่าโตเด้อพี่น้อง น้อยๆ ถ้าใหญ่มานี่ อู้ เต็มเลย เฮาต้องขยายออก เพราะว่ากบแค่ 500 กว่าโตนี่ก็ นี่ครับ บ่อนี่ก็แน่นแล้วเนาะครับเนาะ เฮาก็ต้องคัดแยกออก แยกออกไปนำ เฮาก็ต้องขยายออก ให้มีอยู่ประมาณสามสี่บ่อ กบเฮาก็จะได้กินอาหารทั่วถึงเนาะครับเนาะ ถ้าหลายๆ เฮาก็ต้องเปลี่ยนน้ำดุนำแหน่ ตรงนี้ก็คือประมาณบ่อนี่ก็เลี้ยงได้อยู่ประมาณ 500 โตพี่น้อง จะพอดี บ่อนี่ 500 โตนะครับเนาะ เฮาก็จะเฮ็ดนี่แหละครับผม พอได้เป็นอาหาร แล้วก็เป็นเมนูเฮาเนาะครับเนาะ ก็พอได้เบิ่งได้แยงนี่ครับ ยามมื้อเช้ามื้อแลง มาเลี้ยงมาเบิ่งกบนี่ก็ โอ้ เบิ่งพี่น้อง เต็มเลยครับเด้อ ข้างมุมข้างสาเฮานี่ เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งถ้าแยงนี่นะครับผม กำลังเริ่มเลี้ยงกบแล้วครับผม โซนทางนี้เนาะ บ่าวนองกะพาพี่น้องมาเบิ่งครับผม หาพี่น้องอยากเลี้ยงกะลองเลี้ยงเลยพี่น้อง เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้ากบเลี้ยงแล้วก็ใหญ่ไวนะครับเนาะ เริ่มเลี้ยงเลย เพราะว่าเฮาบ่ต้องไปท่าอีกเดือน 2 เดือน เฮาเลี้ยงช่วงนี้ 3 เดือนเฮาก็ได้ขายแล้วพี่น้อง เฮาก็จะได้หมุนเอารุ่นใหม่มาขายต่ออีก เฮาก็จะได้เลี้ยงรุ่นใหม่มาอีก เฮาขายเบิดก็เลี้ยงเลย ก็คือตรงนี้ครับพี่น้องนี่ บ่าวนองจะเลี้ยงเบิดเลยครับนี่ แถวนี้เนาะ เฮาก็จะค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮาก็เวลาบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ โซนทางนี้เด้อครับเด้อ นี่ก็จะมีบ่อปลา เลี้ยงปลาไว้นำแหน่ สี่ห้าบ่อนะครับเนาะ ข้างสา ตรงนี้ก็อยู่ข้างบ้านพี่น้อง นี่บักม่วงก็บ่อึดกินครับ ดกแซวอยู่ เวลาเฮาอยากก็บ่ยาก ตรงนี้ก็คือจะเอาไว้ให้เพิ่นสุกนะครับเนาะ เวลาเฮาเอามากินสุกสิแซ่บกว่า บ่าวนองก็เลยปล่อยไว้ให้เพิ่นไว้ถ้ากินสุกดีกว่าครับ เดี๋ยวจั่งจะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ เลี้ยงกบบ่อดินบ่ยากเลยครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายๆ ได้ขายไวนะครับเนาะ เลี้ยงง่ายขายไวครับพี่น้อง กบนี่ ก็คือเฮาเลี้ยงไว้เลย เลี้ยงไว้นี่ก็แป๊บเดียวก็ได้ขายเด้อพี่น้อง บ่าวนองมาเลี้ยงกบนี่ กบนี่เลี้ยงอยู่ในบ่อนี่ดีที่สุด จนบ่พอขายพี่น้อง พี่น้องเริ่มเลยบ่ต้องคิดว่าเฮาเลี้ยงแล้วเฮาสิไปขายไสเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาเลี้ยงให้ใหญ่ก่อน เลี้ยงให้ใหญ่แล้วเฮาได้กิน แล้วก็มาเป็นอาหาร แล้วก็เป็นเมนูเฮา เวลานั้นเฮาก็ค่อยโพสต์ไปตามเฟซตามไลน์เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องก็จะเห็นแล้วก็มาซื้อเลย คุมื้อนี้มันง่ายครับพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ง่ายนะครับเนาะ เพราะว่าว่าแต่เฮาลงโพสต์ลงแป๊บเดียว พี่น้องเฮาก็ฮู้ก็เห็นแล้ว เพราะว่าคุมื้อนี้ก็ข่าวสารมันไวนะครับเนาะ โลกอินเทอร์เน็ตคุมื้อนี้แป๊บเดียว พี่น้องอยู่บ้านพี่ พี่น้องก็กดลงไปเลย เฮาอยากเฮ็ดหยังขายหยังสิโพสต์ลงไป แป๊บเดียว บ่ยากเลยคุมื้อนี้ สิบ่คือแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนนี่ย่างไปขายตามร้าน ตามบ้าน ตามหยังซี้พี่น้อง แต่ก่อนเนาะครับเนาะ แต่ว่าคุมื้อนี้บ่ได้ย่างเด้อพี่น้องเด้อ คุมื้อนี้ก็มีตั้งแต่เฮาโพสต์ลงแล้ว เอาลงในเฟซเฮาจั่งซี้ พี่น้องก็สั่ง เฮาก็เข้าไปส่งในบ้านแค่นั้นครับผม ง่าย คุมื้อนี้ง่ายที่สุดเลย บ่าวนองว่า เฮ็ดหยัง เพราะว่าคุมื้อนี้มันง่ายครับผม นี่ก็คือเฮาก็ส่ำเลี้ยงกบ เฮาก็เลี้ยงง่าย นี่คอยเบิ่งนำบ่าวนองอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็เวลาขายเวลาหยังบ่าวนองก็โพสต์ลงคือกัน เฮาก็โพสต์ลงว่ากบเฮาใหญ่แล้ว กบเฮาพร้อมขายแล้ว นี่พี่น้องก็ฮู้แล้ว ตอนนี้พี่น้องเพิ่นก็อยากจองไว้หลายคนคือกันอยู่ครับพี่น้องนี่ เพราะว่าช่วงนี้กบกำลังสิเอามาเลี้ยงใหม่เนาะครับเนาะ พี่น้องก็มีแต่ถาม เห็นบ่าวนอง บ่าวนองมีกบบ่ เพิ่นว่า เพิ่นก็อยากกินหลายหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนองก็เลยว่าเดี๋ยวกำลังเริ่มเลี้ยงแล้วครับ บ่าวนองว่า นี่ เฮาก็จะได้เป็นอยู่ประมาณ 3 เดือนก็จะได้ขายแล้วพี่น้อง นี่เนาะครับเนาะ ก็คอยเลี้ยงเอาครับผม เฮ็ดบ่ยาก ว่าแต่เฮาอยากเฮ็ด เฮาลงมือทำเลย อิหยังก็สิสำเร็จเอง ถ้าเฮาบ่เฮ็ด ก็คือเฮามีแต่อยากเฮ็ดซื่อๆ เฮาบ่เฮ็ดก็บ่สำเร็จเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องอยากเฮ็ดหยัง เฮาต้องลงมือทำ เฮาลองเฮ็ดเบิ่ง เออ เฮาก็เฮ็ดได้อยู่ นี่เฮาก็ลองเบิ่ง เฮาได้เฮ็ดแล้ว เฮาได้กินแล้ว อู้ สิมีความสุขเลยพี่น้อง เฮาได้เฮ็ดแล้วก็ได้กินของเจ้าของเฮ็ดเองเนาะครับเนาะ ส่ำต้นไม้เลยครับพี่น้อง เฮาเฮ็ดแล้ว เฮาปลูกแล้ว เฮาได้กินผลผลิต เฮาก็ดีใจแล้วครับผม นี่แหละความสุขของเฮา บ่ได้ไปหาไกล แล้วก็ความสำเร็จของเฮาก็อยู่นี่แหละครับ ใกล้ๆ บ่ได้ว่าสิมีเงินแสนเงินล้านเงินหมื่น ก็เป็นความสำเร็จ ตรงนี้ก็คือเฮาได้กินก็ความสำเร็จแล้วนะครับเนาะ บ่าวนองว่านี่ ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะ คอยติดตามกับบ่าวนองไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ บ่าวนองก็จะพาพี่น้องนี่เบิ่งนั่งขึ้นมานั่งแล้วเด้พี่น้อง เพิ่นถืกแดด เพิ่นก็ขึ้นมาข้างสาข้างบ่อเฮาเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ